นี่แหละอาจารย์จะทำพิธีให้เรานี่
พิธีอะไร
เงียบๆพนมมือไว้เร็ว
ให้ทำอะไร
หลวงพ่อหลวงพ่อกำลัง ปลุกเสกให้อยู่ เงียบเงียบเงียบ ใช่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 
มันคือปลุกเสกอะไร
ให้เทวดามาอยู่ที่บ้านเราเยอะๆ พนมมือพนมมือ มาเร็วเร็ว มามาเร็วพาเข้าพาหลวงตามาเร็ว อันนี้ของเราตรงนี้
สามรอบแล้วเด้ตา โอ้ยไม่ได้ตาสามรอบละ ยัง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 
ยังไงยังไง เอาไปต้องไปกวาดต้องไปกวาด
มาเอาเงินของเข้าบ้านก่อนเดินเวียนเวียนมาเร็ว
ครับ พร้อมแล้วครับไป จะมา ไปเดินไปเดินตามตามก็เร็ว โอ้ยทำไมแอบแอบยายเหรอแอบยายกองเหรอเนี่ยโอ้โหยายกองบนมาแอบเล่นตรงนี้นี่เอง โอ้ยหอมขับข้าวเนี่ยหอมหอมปีกไก่ใช่ป่ะ เรามีปีกไก่เดียวด้วย ใครไม่แอบไปตรงนี้นะ ไปเล่นอยู่หน้าบ้านไป รอบที่สามแล้วรอบที่สามแล้ว อืม ไปเดินไป สาธุ มา เดี๋ยววันเร็ววันวันเดี๋ยวไปทำเพื่อนวันเร็ว ระวังมันกิ้งไปนะระวังนะ ปล่อยปล่อยปล่อยแบนไปก่อนเออทีนี้ไปดิไปดิ นายโยโอ้ยรถหมุนได้แล้วเนี่ยเอ๊ะรถหมุนได้แล้วเนี่ยเอาให้ได้ก่อน ครบแล้ว
อันนี้มันมาอันนี้มีอหย่างเนี่ย
อะไร โอ้ยมี
เอาน้ำมาหดเอาน้ำมาหด
ผ้ามีฝ่ายสองดาว มีเงินมีทองหาบเราขายตุ่มและเงินทองของใส่และท่าสีท่าสาไฟขาเพิ่นก็เอามาหมดทุกคนแล้วทองหาบทองหาบ เออหาบทองหาบเงินก็ได้มาทุกอย่างทุกแนวแล้วพาสิมาคำมาคุณเงินหลังไม้นี่ละ
ว่า
ไปจังไดให้พ่อได้ขึ้นไปขอพรบ่
จะมาคำ มาคำมาคูนเห็นบ่
ครับ
เออหรือศาสนาใดล่ะเนี่ยพ่อ
โอ้ศาสนากับศาสนาพุทธเฮานี่แล
เอ้
ว
กันสิมาคำมาคูนก็ให้อันนี้เราว่าอันนี้ให้
เออไปเอาได้เลยลูกเปิดเอาได้เลย
โมกับจบเบิ่งมันเป็นจะได้ได้บ่
เออทางด้านก็รับฟังเอาเด้อพี่น้อง
ครับ
เออแม่นศาสนาพุทธแม่นบ่คันแม่นศาสนาพุทธก็บ่แม่นก็เท่าตั้งนะโมบ่ได้ก็บ่แม่น
แมนอยู่
ไปได้ลูกหยิบไปเลย
ละ
เดี๋ยวรอก่อนได้ไหมให้ทำพิธีเสร็จก่อน
นะโมตัสสะภะคะวะ
โอโต
แป๊บเดียว
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เปิดเอานั่นไงยายป่องก็อยู่ตรงนั้นไงเห็นยายป่องลองไหมนั่น
นะโมตัสสะภะคะวะโต
วิ่งไปหายายป่องเร็ว
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พนมมือ
อ้าว
เอ๊ะกันมาคำมาพูดจังซี่ก็ขอเชิญอันนี้เอ๊ะเนี่ยเจ้าพ่อเอ้ยเนี่ยพ่อจะมาคำมาคูนว่า อาศาสตร์บริวารมาหลายปานนี้ทั้งเงินทั้งทองจากมาง้อควายก็ขอเชิญละ
เออถ้าใจมันก็สิขึ้นไปก็สั่งไปพูดแล้วบัดนี้มาบัดนี้ขึ้นก็ให้เจ้าบ้านเจ้าที่เจ้าทาง รดน้ำให้ข้าแม่ บ้านซุ่มมันเย็น อ้าวพูดกดรถทุกคนเด้อ
ถ่ายหน่อยหนึ่ง แบนไทยหน่อยดิ แบนเป็นไทยหน่อยดิ
ไป
มาแล้ว
เอาป๊าป๊าไปวัดไว้ไอ้ฮดแน่ ไอ้ฮดแน่มือจับงู เอาลงไป ว่าหนูเรือมาแล้วเรือมาจบแล้วนะ
มาแล้ว สาธุ สาธุ สาธุ
คุณยายน้อยโอ้ยคุณยายหน่อยนี่เว้ย
สาธุ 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 ทำอะไรยาย ไกลไกล
โอ้ย ทำดีว่าเราตีนี่ โอ้ยทำดีว่ะ มีกันแล้วแต่ไป ยังไงเนี่ย ไปสาระเขาคนเอาเงินมาให้แต่ว่าความจริงความจริงกับสักกะสาก็ให้ท่านเจ้าภาพตรวจเงินเงินทองเออเป็นดีบ่ เออไม่เรียกเราบางทีทำเรื่องไป ว่าเออได้สาวเอาเงินมาให้ ดีก็เป็นการดีที่สุดดีของเจ้าบ้านอยู่นี่ก็ให้เราด้วยถ้าหากถ้าหากเชื่อแล้วก็ให้ท่านเจ้าบ้านไปเปิดเบิ่งเมียนความจริงว่า โอ้ยหลายเนาะแม่นความจริงอีหลีเลยโอ้ยบัดนี้ก็ให้เจ้าภาพนำเด้ออะไรมันมาให้นับที่เท่าไหร่นี่
ครับ
โอ้ยความจริงก็ไปละสิเงินทองอยู่ดีนี่แน่
สาธุ
มีเท่าไหร่ก็แจ้งให้ญาติพี่น้องฟัง
พันล้านตา ครบอยู่ครับตา
ครบแล้วครบแล้ว ครบแล้วได้ผู้ภาพมาจากไกลอยู่เขาที่หนักไม่ใช่ ที่รักมากินให้ มีร้านมีร้านเขาบอก มีเขาแล้ว เขาเขา เขาแล้ว
บอกได้แล้วได้แล้ว
ที่หนักก่อน
มันติดไหมติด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  ไม่ติด